สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนิลาภรณ์ วิเชียรพันธ์ค่ะ หลังจากที่ได้เข้าร่วมกิจกรรม เจ็ดกิจวัตรความดีนะคะ การเปลี่ยนแปลงก็คือ หนึ่ง ตื่นเช้าขึ้นช่วยพ่อแม่ทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยจากแต่ก่อนที่ไม่เคยทำตื่นสาย บางครั้งก็ไม่ทันโรงเรียน แล้วก็เวลาแม่บ่นก็จะเถียงแม่บ้างอะไรบ้าง แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่เถียงแล้วก็รับฟังแล้วก็แก้ไข ข้อที่ชอบที่สุดก็คือข้อที่ สี่ จับดีรอบคนรอบข้างค่ะ คือบางครั้งเวลาเราทำงานร่วมกับเพื่อนก็แน่นอนค่ะมีปัญหากับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ลองจับดีว่าเออบางทีเพื่อนมันก็ทำเหนื่อยเราก็ช่วยบ้างอะไรบ้าง คนในครอบครัวก็บอกว่าเปลี่ยนเยอะนะ พูดดีขึ้นเรียบร้อยขึ้นอะไรอย่างนี้ เรื่องราวประทับใจก็คือมีช่วงหนึ่งที่ทะเลาะกับแม่เรื่องออกมาทำงานนอกบ้านก็แม่ก็จะถามว่าไปทำอะไรไปกับใครที่ไหนกลับตอนไหนเราก็แบบหงุดหงิดว่าเออทำไมต้องถามเดี๋ยวก็กลับไปแป๊บเดียวเองไม่ได้ไปทะเลถลายที่ไหนก็ลองจับดีแม่บ้างเออที่แม่ถามก็เพราะว่าแม่เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะเชิญชวนให้เพื่อนๆนะคะมาทำเจ็ดกิจวัตรความดีด้วยกันเพราะมันมีผลดีกับเพื่อนๆมันไม่เสียเวลาหรอกค่ะก็ลองทำดู